เรือเรนโบว์คุณผู้ชมคะวันนี้ที่มาเทียบท่าที่บริเวณแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาค่ะแล้วก็มีการเปิดโอกาสนำสื่อมวลชนในพื้นที่ขึ้นไปชมเรือเรนโบว์ลำนี้นะคะสำหรับเรือที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะก็คือเรือ Rainbow Warrior ค่ะนักรบสายรุ้ง GREENPEACE ก็มาทอดสมอนะคะในชายฝั่งจังหวัดสงขลาค่ะแล้วก็จะทอดสมอแบบนี้ไปอีก6วันค่ะเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ขึ้นไปชมนะคะ โดยการเดินทางครั้งนี้นะคะของเรือ Rainbow Warrior ค่ะก็บอกว่าอยู่ในโครงการ Rainbow Warrior Ship Tour 2018 พลังงานหมุนเวียนเพื่อชุมชนค่ะโดยจะทำงานร่วมกับชุมชนกระตุ้นให้ผู้กำหนดนโยบายและก็ประชาชนค่ะได้ตระหนักเรื่องของการใช้พลังงานหมุนเวียน 100% ซึ่งในการเปิดงานวันนี้ก็มีคุณสมศักดิ์ตันติเสรณีค่ะนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาก็เป็นประธานในการเปิดงานพร้อมด้วยผู้แทนจากทุกภาคส่วนและก็อาสาสมัคร GREENPEACE นักปั่นจักรยานอิสระกว่า 100 คนร่วมให้การต้อนรับเรือ Rainbow Warrior ค่ะซึ่งบนเรือนะคะก็จะประกอบไปด้วยนิทรรศการจากกิจกรรมต่างๆของโครงการรวมไปถึงนิทรรศการเรื่องผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขบวนการเคลื่อนไหวสิ่งแวดล้อมและก็การสาธิตระบบโซลาร์เซลล์ขนาด 1,000 เมกะวัตต์ แล้วก็บอกว่าครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 5 นะคะที่ไม่ได้มีการมาเยือนประเทศไทยนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 ส่วนของปีนี้นะคะตลอดเวลากว่า 3 เดือนที่เดินทางรณรงค์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ได้มีการไปเยือนที่ประเทศฟิลิปปินส์เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมทางภูมิอากาศและก็วันนี้ค่ะก็เดินทางมาที่จังหวัดสงขลานะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมบนเรือโดยเยาวชนอย่างเช่นการเสวนาเกี่ยวกับทะเลไทยและวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ค่ะก็จะมีการไปจอดแถวเกาะขามของอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะโดยจะมีการเสวนาเกี่ยวกับพลังงานหมุนเวียนหลังจากนั้นก็จะเดินทางต่อไปที่ประเทศสิงคโปร์และมาเลเซียและก็จะเข้าประเทศไทยอีกครั้งที่จังหวัดภูเก็ตระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 มิถุนายนค่ะและจะไปสิ้นสุดกิจกรรมที่จังหวัดกระบี่ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 มิถุนายนนี้ค่ะ สำหรับเรือ Rainbow Warrior นะคะก็มีกัปตันปีเตอร์วิลค็อกและก็ลูกเรือ 23 ชีวิตจาก 7 ประเทศค่ะก็บอกว่าจะมาร่วมเดินรณรงค์นะคะในโครงการซึ่งกัปตันปีเตอร์คนนี้ค่ะคือคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมที่มีการระเบิดจมเรือ Rainbow Warrior ที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการประจำประเทศไทย GREENPEACE เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะคุณธาราบัวคำศรีลองไปฟังกันดูค่ะ
จุดที่เราจอดที่สงขลาเนี่ยมีประเด็นสำคัญอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือว่า ยัง มีขบวนการเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะโดยเฉพาะชุมชนท้องถิ่นที่พยายามขับเคลื่อน ในเรื่องของ การที่จะทำการศึกษาผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก โครงการโรงไฟฟ้าที่จะมาลงนะฮะเราจะหาทางเลือกที่มัน มีผลกระทบน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ก่อให้เกิด ต่อผลประโยชน์ต่อสังคมส่วนใหญ่ที่สุดเนี่ยได้ยังไงบ้างสงขลาก็เป็นตัวอย่างที่คิดว่าเราน่าจะทำนะฮะประกอบกับ GREENPEACE เนี่ยลงมาทำเก็บข้อมูลทำงานวิจัยร่วมกับ ภาคประชาสังคมเครือข่ายชุมชนต่างๆรวมทั้งนักวิจัยทางด้านสังคมนะฮะในระบบนิเวศบริเวณอ่าวเรียกว่าเขตเขาเรียกตือโละปัตตานีก็คือบริเวณตั้งแต่ ชายฝั่งทะเลเทพาไปจนถึงนู่นนะฮะปานาเละนะครับเพื่อที่จะชี้เห็นถึงว่าทะเลแถวนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย มันถ้าจะทำการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากโครงการอะไรก็ตามเนี่ยควรจะคำนึงถึงประเด็นพวกนี้ด้วยครับทุกคนมีศักยภาพที่จะช่วยกันคนละไม้คนละมือดูแลสิ่งแวดล้อมได้ ผมคิดว่าคนที่มีบทบาทสำคัญก็คือตัวเราทุกคนนะที่จะเป็นแบบอย่างใช่ไหมครับในการ เริ่มต้นตั้งแต่บ้านของเราที่จะ ช่วยกันลดขยะคนละชิ้นพยายามลดการใช้พลาสติกอะไรต่างๆนี้ไปจนถึงพื้นที่สาธารณะอย่างเช่นเราจะเห็นว่าถ้าเราช่วยกันดูแลหาดทราย ของสงขลาให้มีความสวยงามเนี่ยมันก็เป็นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมครับประเด็นของผมก็คือว่า คนทุกคนนั่นแหละที่ถ้า คิดสักนิดหนึ่งอะฮะว่า เราสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็ไม่ละเลยจนกระทั่งมันกลายเป็นปัญหาของคนอื่นนะฮะแล้วเราก็จะเห็นสังคมที่ดีขึ้นเห็นสังคมที่ อยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์มากขึ้น
สำหรับใครที่จะขึ้นไปชมเรือ Rainbow Warrior นะคะทางด้านของเรือ Rainbow Warrior เขามีการเปิดโอกาสให้คนไทยค่ะสามารถขึ้นไปชมเรือได้นะคะโดยผู้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าค่ะที่เว็บไซต์ของ GREENPEACE ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีการจัดให้ขึ้นเรือเป็นรอบๆค่ะรอบละประมาณ 60 คนนะคะซึ่งจุดที่ขึ้นเรือก็อยู่บริเวณรูปปั้นนางเงือกของหาดสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะแต่ว่าคุณต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะคะซึ่งในส่วนของการจอดเรือที่จังหวัดสงขลาค่ะก็จะจอดเรือ GREENPEACE ลำนี้ไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนี้นะคะก่อนที่จะไปทำกิจกรรมที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาต่อไปค่ะ